กันอยู่เลย แต่ท่านคิดค้นแอปนี้ขึ้นมา แอปเราเติมเงินมือถือได้ ถ้าเราพูดถึงแอปเติมเงินมือถือเรานึกถึงอะไร แอปธนาคาร ถูกไหม แต่เราเติมผ่านธนาคารใครรวย ธนาคารรวย
ธนาคาร
วันนี้เรามีแอปของเราเนี่ยซื้อประกันพี่มารถอะไรกัน รถยนต์แท็กซี่
รถ รถแท็กซี่มาถึงเนี่ย
อ่า แท็กซี่ทุกคัน
ถ้าไม่รวยจริงนั่งแท็กซี่มาไม่ได้นะ
อ่า แท็กซี่ทุกคัน
ไม่ไม่รู้ที่ล่ะใช้แท็กซี่
ใช่ เดี๋ยวรู้ที่แล้วง่ายเลย นั้นวันนี้แท็กซี่ถูกไหมก็มีพรบต้องต่อพรบต้องต่อประกัน ถูกไหมทุกอย่างเนี่ยซื้อผ่านแพลตฟอร์มเราอะคำถามคนไทยเจ็ดสิบห้าล้านคน รวมคนต่างชาติด้วยเนาะคำถามพี่เดินออกไปเนี่ย มีใครไม่ใช้โทรศัพท์มั่งไหมอ่ะหมูถามพี่คำเดียว มาที่เนี่ย ลืมอะไรลืมได้ ลืมโทรศัพท์ต้องกลับ
พอกลับไปเอา
ถูก
ขนาดออกมาครึ่งทางยังเรียกมอเตอร์ไซค์กลับไปเอาโทรศัพท์ทำไมไม่ตัดมือตัดอะไรเราไปไหนไม่ได้เลยเนาะไม่มีโทรศัพท์เอาจริงป่ะ
อืม อ่า เออเห็นไหม
จะวันนั้นนั่งวันนั้นนั่งรถมาอ้าวตายหาหลวงไม่จะเอาตังค์ให้ค่ามอเตอร์ไซค์
อืม
อ้าวไม่มีโทรศัพท์กลับไปส่งเลยแล้วก็รอกลับมาเพราะไม่มีโทรศัพท์ไปได้ไง
อ่ะ พี่คิดดู วันนี้นี่คือเราเป็นเจ้าของแอป เราซื้อลิขสิทธิ์ร่วม เราเนี่ยเป็นหุ้นส่วน เราซื้อลิขสิทธิ์ร่วมแล้วโครงการของเราท่านประธานบอกว่าให้ทุกคนประหยัดหนึ่งค่าเน็ตค่าโทรพี่จ่ายเดือนเท่าไหร่
ก็ไม่รู้ไง
พี่จ่ายโทรศัพท์พี่เดือนเท่าไหร่
ลูกเขาจัดการ
สามร้อยกว่า อ่ะพี่คิดง่ายๆเนาะตีซะสามร้อยสิบเดือนก็สามพันปีหนึ่งก็สามหมื่นหกไอ้สามพันหกสิบปีก็สามหมื่นหกพี่ดูที่นี่นะโปรของเราโทรฟรีไม่อั้น
อืม
เป็นล้านล้านนาทีสิบห้านาทีตัดโทรใหม่เน็ต unlimit
ก็ยังบอก
เหมาจ่าย
ถ้าถามไม่รู้เรื่องหรอกเขาจัดการเนาะ
ปีละ พันสี่ร้อยเก้าสิบเบอร์เดิมไม่ทิ้ง ตอนนี้เรา
ไว้เดิน ก็ยังบอกว่าอะไรก็ลูกเนี่ยทำอะไรเป็นที่ไหน
แล้วพี่กลัวอะไรล่ะ
เครือข่ายนี่เคยในไม่เคยไม่เคยในโทรศัพท์อะไรที่กดเกิดเขาทำให้แต่นั้น
แล้วหมูเนี่ย อืม
ตัวเองนั่ง
ก็หมูเนี่ยรุ่นรุ่นกับพี่นี่แหละ
กดกดอย่างเดียว กดกดอย่างเดียว
ใหม่ๆก็ลูก
เนี่ยเรียกลูกอย่างเดียว
ใหม่ๆก็ลูก
จะซื้อโทรศัพท์หรือจะทำโทรศัพท์เอาตั้งแอปไหนลูก <giggles> แม่ไม่เป็นหรอก
อืม อื ม อืม
ดีแต่เล่นมันหรอกดีแต่เล่นแล้วพอพอพอตรงไหนหายก็รอลูก
อืม เห็นไหม นั้นวันนี้หน้าที่ของเราถามว่าหนึ่งคนในครอบครัวพี่กี่คน
ทุกวันนี้ที่อยู่อ่ะ
อืม
ก็เขาแยกเขาแยกไปหมดพี่อยู่กับแฟนพี่สองคน
ตัวพี่ อืม แล้วลูกพี่กี่คน
ลูกสองเขาก็แยกบ้านไปหมดแล้ว
ลูกสองเป็นสี่ เห็นไหมสี่คนถามว่าใครไม่ใช้โทรศัพท์มั่ง
โอ้เขาที่ตัวใช้กันเลยพวกนี้
อืม เห็นไหม
<giggles>
ทุกคนไม่ปฏิเสธอ่ะ
เขาใช้โทรศัพท์กันนะเขาโมเด็กรุ่นสมัยนี้นะ
ก็วันนี้เอาเอาตัวเราก่อนพี่
เอาตัวเราก่อน
เวลาเวลาลูกโทรมาปุ๊บสิ่งตางๆ
เรานึกถึงทีเพื่อนฝูงเราเยอะจริงแต่ตอน่นี้มันหายไปหมด่
ใช วันนี้หนึ่ง
เมื่อก่อนเพื่อนเยอะมาก
พี่รู้ไหมเมื่อก่อนหมูใช้เดือนละสองพันนะเพราะเมาส์กระจายไง ให้มานั่งกดไลน์โทรไลน์ตอนนั้นมันตุกตุกตุกตักถูกไหมต้องโทร ตอนนี้โทรไลน์ชัดกว่าด้วย ให้เราเห็นว่าหนึ่งหมูใช้เดือนละสองพันปีหนึ่งสองหมื่นสี่ณวันนี้เหลือปีหนึ่งพันบาทหมูประหยัดไปปีเท่าไหร่
พันสี่เก้าสิบ
สองหมื่นกว่า ใช่ และโปรเนี้ยใกล้จะหมดแล้วด้วย เดี๋ยวรอบหน้ามาโปรแพงกว่านี้ด้วย เห็นไหม นั้นวันนี้ถามว่าพี่ไปหาตามท้องตลาดไม่มี ทั่วๆไป สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย เป็นพัน ทุกคนจ่ายจ่ายจ่ายใช้ใช้ใช้ แล้ววันนี้พี่แค่ขึ้นป้ายธงหน้าบ้าน ใครสนใจโทรฟรีมานั่งคุยกับเราได้ ขึ้นป้ายธงปุ๊บคนเดินเข้ามาเลย ให้นั่งโทรคุยเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงได้เลย ว้าวมาก นี่แหละให้เราเห็น นั้นวันนี้โครงการของเรา อ่ะพี่มาดูเนาะ ถามว่าพี่ทำธุรกิจอาหารเสริมเนี่ย มันต้องมีอะไรคุ้มครองเรา ถูกไหม สคบ คุ้มครองผู้บริโภค นั้นวันนี้พี่ดูนะ สคบเราจดเมื่อวันที่ สิบ มีนา สองห้าห้าเจ็ด จดเกี่ยวกับเรื่องอะไร ซอฟต์แวร์เบ็ดเสร็จ แอปพลิเคชัน หนึ่งเดียวในประเทศไทยที่มาในรูปแบบของ Network Marketing ไม่ได้ให้พี่มาขายอาหารเสริมนะ วันนี้หน้าที่พี่คือลงทุนแค่นี้หลักพันถึงหลักหมื่น คำถามง่ายๆ วันนี้เหมือนพี่บอกไปเที่ยวกันสองคนนุ่งนิ่งนุ่งนิ่ง ไปเราก็จ่ายไปเราก็จ่าย ถ้าวันนี้พี่ไปพักโรงแรมแล้วยิงสแกนจ่าย ถ้าพี่จ่ายผ่านแอป Agoda Agoda รวย แต่วันนี้พี่จ่ายผ่านแอปเรา ทุกการจ่ายมีเงิน refund กลับมาให้พี่ สิบเปอร์เซ็นต์ จากคะแนน อาร์ วี นั้นพี่ดูเนาะ ถามว่าวันนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า มีหนึ่งพอร์ตหนึ่งกระเป๋าสร้างรายได้วันละ ห้าพัน เดือนละแสนห้า ไซส์ M สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า สามพอร์ต สามกระเป๋า ถ้ามันเต็มทุกกระเป๋าก็ ห้าพันคูณสาม วันละ หมื่นห้าพัน ถ้าไซส์ L แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เจ็ดพอร์ต เจ็ดกระเป๋า ถูกไหมฮะ เอา ห้าพันคูณเจ็ด วันละ สามหมื่นห้าพัน แล้วก็ เอ็กซ์ แอล หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า สิบห้ากระเป๋า ถ้าเต็มทุกกระเป๋า เอา ห้าพันคูณสิบห้า ตกวันละ เจ็ดหมื่นห้าพัน เงินหมื่นบาท รหัสขายได้ด้วย ถ้าพี่ซื้อหมูเนี่ย รหัสตอนเนี้ย สองล้าน พี่คิดดูเนาะ เราย้อนกลับไปที่ดินตรงเนี้ย ตารางเมตรละเท่าไหร่ ตารางวาละเท่าไหร่ นิดเดียว แต่ที่นี่ตอนนี้ถูกไหม ตารางวาเป็นแสน
ใช่เจริญแบบนี้
พี่คิดดูว่าตรงนี้เนื้อที่สองไร่ครึ่งอะ สร้างที่เนี่ยมูลค่า หนึ่งพันล้านอะ และท่านประธานสร้างเงินสดนะ ไม่เข้าธนาคารไม่ติดแบงก์เลย พี่เช็คได้เลย ที่นี่สร้างด้วยเงินสด และถามว่าวันนี้ถ้าเราเจอธุรกิจที่มันง่ายอย่างเงี้ย พี่คิดดูที่พี่บอก คนตื่นเช้ามาไปขายของ ถูกไหมเขา
ไปตั้งแต่ตีสามตีสี่
อ่า เขาตื่นเช้าไปขายของตีสามตีสี่
เขาบอกเที่ยงก็ได้นอน
อืม เขาได้กำไรเท่าไหร่
อืม
ถูกไหม อ่ะ เปรียบเทียบวันเนี้ย เราคุยกับคนง่ายๆ ถามว่าเธอใช้โทรศัพท์เดือนเท่าไหร่ ถ้าวันนี้มันมีโปรดีๆสนใจไหม นั่นเป็นหัวเจาะของเรา เห็นไหม ถ้าวันเนี้ยพี่ลงทุนครั้งเดียวรายได้ข้อหนึ่งจ่ายเป็นวินาที ใครลงก่อนปุ๊บถูกไหมฮะ ไปแนะนำส่วนมุกพี่แนะนำพี่สาวพี่ พี่สาวพี่ลง S ได้สองร้อย ลง M ได้หกร้อย ลง L ได้พันสี่ ลง เอ็กซ์ แอล ได้สามพัน คีย์ยอดเสร็จปุ๊บ โบนัสเด้งเข้ากระเป๋าแนะนำได้ทั่วโลก ทำไมถึงทั่วโลก พี่เห็น Lazada ใครเป็นเจ้าของ Lazada ใครเป็นเจ้าของ อันนี้ขออนุญาตเอ่ย คนจีนไง แจ็คหม่าไง พี่สังเกตไหมเราสั่งซื้อของใน Lazada มันมีป้ายจีน
จีนทั้งนั้น ตอนนี้เขาคุมไปหมดแล้ว
ตอนนี้แอปทุกแอป
ใช่เมื่อก่อนไม่ใช่แต่แจ็คหมามา
เออ
อ่า
ไม่ก็ตอนนี้จีนซื้อหมดแล้วใช้ของจีนทั้งนั้น
มาเขาเขามาเทคโอเวอร์ป่ะ
อืม อันนี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพ
ก็ยังบอก
คำถามพอคนไทยคิดแอปนี้ขึ้นมา
ก็เขาถึงบอกว่า จะไม่มี
อีไม่เชื่อ อีไม่เอา แต่พอลาคนต่างประเทศส่งเว็บไซต์มาเอาเร็วโหลดเร็วเงินจะได้ทุนโหลดโหลดกันไป
โดน
ลงเงินกันไป โดนหาย
โดนโกงหาย
พี่รู้ไหมคนที่ตังหายไปร้อยล้านน่ะหมออ่ะ ถ้าใครได้ข่าวอ่ะ เงินหาย นี่แหละด้วยความที่ เชื่อกับแอปต่างประเทศ อันนี้ขออนุญาตแชร์ลิงก์เนาะให้เห็น ถ้าวันนี้คนไทยแท้ๆคิดมาให้เรา นี่คือรายได้ข้อหนึ่งจ่ายเป็นวินาที พี่สมัครไม่เกี่ยวกับหมูนะ อ๋อขอบคุณค่ะ กลัวพี่ขอเสียงแห้งเหรอ
ขอคอแห้ง
<laughs> ขอฝามันด้วย จะได้เดี๋ยวเผื่อใครไป
เนี่ยเนี่ย เนี่ยไปดู
อ่ามามาอึ๊บ อืม พี่ไม่ต้องอธิบาย พี่แค่วันนี้เนาะ เดี๋ยวหมูเปิดแอปหมูให้พี่ดู ให้พี่ดูเฉยๆนะ โอเคไหม อ่ามา ขออนุญาตให้พี่ดู พี่ดูนะ มันลงทุนแค่เนี้ย แล้วหมูได้มาเท่าไหร่
ของจริง
อ่ะ ของจริงอ่ะพี่ดูนะ
เรียลไทม์
อันนี้เปิดให้ดู
อะไร
เนี่ย ดูนะ อันนี้โค้ชไก่ก็ไปลุยงาน แฟนหมูบินไปใต้อยู่นะ สงขลา หมูอยู่นครศรีธรรมราช อ่ะ เมื่อกี้ทีมงานซื้อโบนัสไปแล้ว ถ้าเป็นอย่างเงี้ยปุ๊บ นะ มีการซื้อขาย เขาเรียกว่าเงินน่ะ สมมุติหมูจะเบิกเงิน หมูก็ไปหน้าเคาน์เตอร์ กดเบิกปุ๊บรับเงินสด หรือจะโอนเข้าบัญชี
อืม
โอนวันนี้ พรุ่งนี้หกโมงเย็นเงินเข้าบัญชี ระบบของเราเนี่ย ฟินเทคของเราเนี่ย เทคโนโลยีของเราเนี่ย ผูกติดกับธนาคารชาติ พี่เช็คได้เลยนะ ว่าวันเนี้ยคอหก พี่สามารถเช็คได้ นะ นั้นวันนี้พี่ดูเนาะ แตะสามขีด แตะสามขีดปุ๊บ มันจะมีพี่ดูนะแอปของเรา เดี๋ยวหมูขออนุญาตออกก่อน พี่จะได้เห็นตั้งแต่แรก นี่ นี่คือแอปของเรา สมมุติวันเนี้ยพี่เป็นสมาชิกแล้ว พี่นั่งอยู่ตรงนี้ เอ้ย น้องตามมา พี่ก็คลิกเลย ส่งลิงก์ไปให้เขา แชร์ Google Map นะฮะ อันนี้เขาได้ให้พี่เห็นปุ๊บ อ่ะ เรากดกลับ อันนี้ก็มาที่แอปของเรา พี่ดูเนาะ รถยนต์ นึกภาพ เวลาเราไปศูนย์รถยนต์ เราชอบรถสีเนี้ย เราจอง กว่ารถจะมาเนี่ย ถูกไหม เราจองก่อน ส่วนมากเขาจองกันเท่าไหร่ สามพัน ห้าพัน พี่รู้ไหมที่นี่จองรถเท่าไหร่ หนึ่งแสน แล้วตอนนี้ยอดจองเกือบแปดสิบคันแล้วอะ เห็นอะไรไหม แล้ววันเนี้ย พี่ จะไปสมัคร หรือพี่จะเป็น dealer ศูนย์รถเนี่ย ใช้เงินเท่าไหร่ บี วาย ดี เนี่ย ตั้งงบมา ห้าสิบ ล้าน คุณถึงจะเปิดศูนย์ได้ แต่ที่นี่ลง เอ็กซ์ แอล พี่ขายรถได้แล้ว รถไฟฟ้า ทั่วๆไปที่เราเห็นหนึ่งขับได้ หนึ่งร้อยสามสิบ โล ขับได้ สามร้อย โล ขับได้ ห้าร้อย โล พอมาดูหม้อแบตเตอรี่ พอมาดูหม้อแบตเตอรี่นะ ต้องจ่าย ห้าแสน หกแสน เจ็ดแสน พอครบ ห้า ปี แต่ของเราครบ ห้า ปีจ่ายไม่เกิน ห้าหมื่น ว้าวไหม เห็นอะไรไหม แล้วพี่ขายปุ๊บ พี่ได้คะแนนด้วย พี่ได้ค่าแนะนำ สองหมื่น คันหนึ่ง พี่ได้เขาเรียกว่าเขาแถม เอ็กซ์ แอล ให้กับคนซื้อรถอีกหนึ่ง เอ็กซ์ แอล พี่แนะนำรถสี่คัน พี่ได้แสนหนึ่ง รถไฟฟ้าเราขับไม่ต้องจอดชาร์จ ว้าว นี่แหละให้เห็น นั้นวันนี้สิ่งที่อยากให้เห็น อ่ะ กาแฟ
มีแฟน
อ่า เห็นไหม โรงงานผลิตกาแฟให้เรา เราไม่ได้ให้ไปขายนะ วันนี้เราคือเจ้าของแอป ทุกคนที่ซื้อเรามีรายได้ด้วย ในข้อนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ จากคะแนน อาร์ วี แผนข้อสามนะ แต่หน้าที่พี่ตอนนี้ทำข้อหนึ่งกับข้อสองก่อน สร้าง Big Data พี่ก่อน เราเล่นเฟซ เรารู้ไหมเฟซทำกำไรปีเป็นแสนล้าน เป็นแสนล้านนะ เราคือ Big Data เขานะ พี่ลองสังเกตดู พี่สนใจผ้าไหม ผ้าไหมมันจะเด้งมาหน้าพี่ เด้งมาหน้าพี่ตลอดเห็นนะ เฟซมันจะจับ มันจะจับเราอืม
จับรู้ เออเออได้
มันเป็นเขาเรียกว่า อ๋อ เห็นไหม
แปลกนะ
นี่แหละให้พี่เห็น เนี่ยพี่ดูเนาะ มีสบู่ เห็นไหม ท่านประธานไม่ได้ขายเองนะ แต่ท่านบอกว่าเอาแต่ท่านเป็นพรีเซนเตอร์ให้ ท่านบอกว่าไงวะ
ระบุ
ท่านฟอกทั้งตัวฟอกเท้าด้วย แล้วก็เอาเท้าไปให้ภรรยาดม <laughs> ท่านเวลาท่านพรีเซนเตอร์ขำจะตายดิ เหมือนกับเขาแซวโค้ชไก่ โค้ชไก่อะ เวลาไปไหนนะ เท้าเหม็นมาก ห้ามถอดรองเท้าเลยนะเธอ ตั้งแต่ใช้สบู่เนี่ย ไม่มีกลิ่นเลย โค้ชไก่แฟนหมูอะ <coughs> ท่าน ท่านประธานว่าไง โค้ชไก่ใช้เสร็จแล้วยกเท้าให้โค้ชหมูดมดู <laughs> ท่านจะน่ารัก หลังบ้านเราน่ารักมาก ให้เราเห็นนี่ลูกท่านประธาน น้องจูน เขาจะติดหมู
อ๋อ
เขาจะเป็นแอดมินวันนี้หยุดจะไปเที่ยวกัน
อันนี้น่ารักเอามาเกาะเนี่ย
<laughs> เที่ยวไหนเย็นเนี้ย อ่า เห็นนะ <laughs> แต่งตัวรอละ เครื่องฟอกอากาศ อ่ะ พี่ดูนะ เครื่องฟอกอากาศ ค่าฝุ่น พี พี เอ็ม ทั่วทั่วไป ราคาหลักพัน ราคาหลักหมื่น แอมเวย์ก็สามหมื่นกว่าบาท ถูกไหม อ่ะ พี่ดูที่นี่เท่าไหร่ ขายดีมาก เท่าไหร่พี่
พันสาม
อืม
ถูก
อืม
เครื่องฟอกอากาศ
หมูซื้อไปไว้คอนโดสองตัว แถมแผ่นฟอกอีกสองเครื่องฟอกอากาศ และโอ้โหสดชื่นมาก พี่คิดดูเราจะจ่ายแพงทำไม แล้วพี่ที่ดูว่าสบู่เนี่ย ก้อนเท่าไหร่ สามเก้าบาทสิบก้อน สามร้อยเก้าสิบสามถูกมาก หมูเมื่อก่อนนะ อืมท่านประธานของมันจะเห็นผลเหรอโค้ชหมู ผมเนี่ยใช้มาก่อน ถ้าไม่ดีผมไม่ให้มาขายที่นี่หรอก แล้วผมบอกแล้วที่นี่ต้องเป็นราคาส่ง ต้องไม่แพง พี่ดูกาแฟนี่ที่เขาขายกันในระบบที่ว่าแพงๆกัน ที่นี่หกกล่องเท่าไหร่ เห็นละ
ห้าเก้า
เออหมูสายตาดี เห็นนะ ห้าเก้าเก้า เราซื้อในเครือข่าย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า โรงงานเนี้ยผลิตให้เครือข่าย แล้วพอมาผลิตให้เราอะ เชื่อไหม บอสอันเข้มงวดเรื่องกฎราคามาก อย่างนี้เลย บอสบอกว่าวันนี้ผมต้องการให้ทุกคนใช้ถูก โปรเห็นไหม โปรที่เราเห็นเนี่ยโคตรถูกเลยอะ เนี่ยนี่คือเขาเรียกว่าวิสัยทัศน์ท่าน ถามว่าวันนี้โครงการของเรามาลดรายจ่ายทุกคน นั้นวันนี้พี่ดูเนาะ อ่ะ หมูให้พี่ดูงี้ อ่ะ ทำเนียบผู้ประสบความสำเร็จพี่ดูนะ สามหมื่นเนี่ย มีคนขึ้นตำแหน่งกันเยอะแยะมาก มีทุกระดับชั้น นี่ให้เห็นเลย หน้าหนึ่งเนี่ยจะแปด แปดคนที่โชว์ พี่ดูนะ กี่หน้า สิบหน้าเลยนะ ก็แตะต่อ แตะไปสิบเลย เพราะว่าถ้าเปิดไล่ทีละหน้าทีละหน้าปุ๊บ อันนี้แตะให้พี่เห็นสิบหมูก็วัยรุ่น <laughs> ไม่เป็นก็ต้องเป็นอ่ะ ถูกไหม
ใช่
อ่า คือทุกอย่างเนี่ย มันต้องเห็นไหม ต้องเก่ง ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้อ่ะ นี่ นี่รายได้สามหมื่นนะ แล้วคิดดูนะนี่ เยอะแยะหมดคนขึ้นตำแหน่งนี่ อ่ะ ดูสิ วัยเราไหม เห็นไหม รุ่นเราทั้งนั้นแหละ เด็กมันไม่มา เนี่ยรุ่นพี่นี่ อืม อืม เห็นไหม แล้วสำเร็จด้วยอ่ะ แล้วใส่โจทย์ง่ายๆอ่ะ บอสบอกว่าผมต้องการคน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะมันยอดมนุษย์มันสำเร็จไปแล้ว แต่พวกเราเนี่ย บอสบอกเรื่องง่ายๆทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำ <laughs> บอสแซวอย่างนี้เลยว่ะ เชื่อไหม ท่านน่ารักมากอ่ะ อ่ะ เรามาดูต่อ อันนี้เราสามหมื่นเนาะ เรามาดูต่อ มันจะมีตำแหน่ง นี่เราแตะไปปุ๊บ ทำเนียบผู้ประสบความสำเร็จเราดูเนาะ มีสามหมื่น ห้าหมื่น แสน เห็นไหม มีอ่ะ เจดห้าหมื่น เนี่ย คือนี่ห้าหมื่น ภายในหนึ่งเดือนพี่รู้ไหมคนเขาเรียกว่าทำที่เนี่ยสามหมื่นสองวัน พอสมัครปุ๊บหายหกคนได้แก ได้สามหมื่นแล้วอะแล้วก็บริหารคนแล้วนี่ เจด นะสามหมื่นได้ทริปท่องเที่ยวแล้วเงินใส่กระเป๋า แล้วก็ห้าหมื่นได้สองทริปล่องเรือยอชต์ได้กินไปกินทุเรียนฟรีได้กินผลไม้อะไรพวกเนี้ยสองทริปเลย เงินห้าหมื่นใส่กระเป๋า เนี่ยคนขึ้นตำแหน่งเยอะแยะมาก เห็นไหม พี่ดูนี่ พี่สู่กี่ปีนะ พี่สู่เจ็ดสิบเดินสามขานะ แกซื้อรถเงินสด วันนั้นแกขนเงินมาซื้อเงินสดแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบอกพี่สุซื้อใหม่อ่ะพี่ขับไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวฉันหาคนขับเองแหละ เห็นไหม นี่คือแนวคิด พี่สุบอกว่าไอ้เด็กๆอ่ะมันไม่เห็นโอกาสเราต้องไปใส่แนวคิดเขาแล้วธุรกิจเราเป็นมรดกด้วยนะฮะเราดูต่อ อ่าปุ๊บ อ่าดูทำเนียบเมื่อกี้ห้าหมื่น อันนี้แสนหนึ่งรูบี้ อ่าให้ดูนะ แม่ชีก็ได้ นี่แม่ชีเพิ่งขึ้นนะเดือนนี้ เห็นไหมเพิ่งทำ เชื่อไหมสถิติแสนหนึ่งสี่วัน เขาหาวันละสี่คนสี่คนสี่คนสี่สี่สิบหกเขาได้แสนหนึ่ง นี่ คนนี้เจ้าของร้านเพชร วันที่หมูเจอเขาครั้งแรก เขาบอกว่าไงบ้าง ผมสบายแล้วผมไม่ทำหรอก ผมเจ้าของร้านเพชรนะ ผมจะใช้ผมจะมาเอาเบอร์เฉยไอ้แปดแปดแปด อืมเนี่ยน้องมันบอกมาว่าให้มาเอาที่นี่มาเลือกดู มันหลอกผมว่ะแต่วันแรกเขาพูดงี้เลยนะมันหลอกผมแต่เชื่อไหมวันนี้ขึ้นตำแหน่งแล้วอะ แกทำสามเดือนแกบอกโอ้ถ้าขึ้นตำแหน่งง่ายเดี๋ยวผมโทรเรียกเจ้าของโรงงานโทรเรียกแต่ละคนแกโทรโทรโทรปุ๊บมานั่งฟังปุ๊บสมัครเลย เห็นไหมคือวันนี้จากคนปิดใจ พอเจอหมูปุ๊บ ตอนแรกแกยังไม่บอกนะแกเจ้าของร้านเพชรหมูก็คุยสายสัมพันธ์อุ้ยผมไม่มีตังค์หรอกสมัครแกพูดงี้เนาะหมูก็ยกมือไหว้แกทีหนึ่งแล้วก็ชี้ไปที่นิ้วแก ว่าเอาเพชรมาจำนำก็ได้ แกหัวเราะถูกใจเห็นไหมคนบางคนถูกใจนิดเดียวเองอะเอาลงเท่าไหร่ว่ามา แกลงเลย แล้วแกก็ได้ใช้ซิมเออมันใช้ดี แกก็โทรชวนเพื่อนเลย เนี่ยเนี่ยคือคนแต่ละคนเห็นไหม story ไม่เหมือนกันอ่ะพี่ดูนะ ปุ๊บ ทำเนียบ ไปไหนละทำไม วัยรุ่นก็มองไม่ค่อยเห็นอ่ะ ปุ๊บ พอแตะอ่ะพี่ดูนะอันนี้ตำแหน่งแสนหนึ่ง เพอ เนี่ยนี่แสนติดต่อกันสามเดือนต้องติดต่อกันนะอันนี้อยู่พังงา เอาเอาใต้องค์กรหมดนะนี่อยู่พังงา เป็นเขาเรียกเป็นครูเกษียณ ทำยังไงโค้ชหมูหมูก็ปิดทางโทรศัพท์เลยนะไม่เคยเจอหน้าเลยแกก็ทำตาม step เนี่ยคือบางคนนี่นี่อยู่ ที่เอ่อเพชรบูรณ์เขาค้อ หมวดลาม เป็นเจ้าของรีสอร์ท ทหารซื่อตรง เป็นลูกทีมของด็อกเตอร์ประสิทธิ์บัวทองนะ แต่เวลาเราจัดประชุมออนไลน์เนาะ หมูบอกว่าหมูอยากไปเที่ยวอะ โควิดก็อยากไปโค้ชจะมาเหรอ ผมไม่มีคนเลยนะบอกอ่ะใส่โจทย์ง่ายๆชวนเพื่อนมากินกาแฟ เชื่อไหมแกชวนมานั่งสิบคนฟังเสร็จสมัครหมดแกเรียกใครรู้ไหมเจ้าของรีสอร์ท ทุกคนมานั่งกิน แกขึ้นตำแหน่งแสนติดต่อกันสามเดือนอ่าดูเนาะนี่หลายคนเลยก็มีอีกหลายคนนี่ก็ผู้จัดการธนาคาร อยู่ที่สุราษฎร์ผู้จัดการบาร์ แล้วตอนเนี้ย รายได้แกไหล auto เลย พี่เดือนสว่างติดตัวประหยัดไฟฟ้าไป เป้าหมายเดือนนี้แสนนึง เห็นไหม อ่ะดูต่อ เดี๋ยวดูโค้ชสุเจนโค้ชสุเจนนี่เป็นชั้นชั้นหลานชั้นเหลนหมูแล้วนะตำแหน่งชนกันเลยนะ อ่าเรามาดู อ่า ตำแหน่ง Emerald แสนติดต่อกันหกเดือน ของเรานี่ขึ้น Emerald มากี่ปีละ สามปี เนี่ยหมูขึ้นก่อนเดือนหนึ่ง ทางนี้ขึ้นตามหลังหมูเห็นไหมสุดยอดไหมเนี่ย นี่นี่ สี่ปีแล้วเนาะอืม เห็นไหมนี่ให้เห็น เนี่ยหลายคน เด็กก็ขึ้น เด็กขึ้นเพราะอะไรรู้ไหม ยาย ขึ้น Blue Diamond move ตัวเองมาสร้างหลาน move อะ move ตัวเองอะมาเป็นรหัสหลานแล้วก็มาสร้างสร้างสร้างแซงพวกเราอะอ่าไอเดียเห็นไหมความคิดเขาดีอะ
ไม่เจอไม่รู้
นี่ดูเนี่ยหลายคนเลยเนี่ย นี่เป็นพระนะอยู่ใต้องค์กรโค้ช นี่ก็ใต้องค์กรหมูด้วยนะอ่า มีหลายคน ตำแหน่งนี้คือไม่น้อยกว่าหนึ่งแสนทุกเดือนต้องติดต่อกันนะเดือนไหนไม่ติดต่อหยุดต้องเริ่มใหม่ เนี่ยดูมีหลายคน นี่นี่โค้ชยารอก็อยู่ใต้องค์กร ซ้ายขวา โค้ชวิเชียรชั้นเหลนขึ้น Blue Diamond เอาลูก นี่โค้ชยารออยู่อเมริกานะ เมื่อกี้เห็นไหมมาทันไหม โค้ชยารอยังอยู่ไหม
ทันตอนโบกมือกันไหมบ๊ายบายใช่ไหมคนที่เจอบ๊ายบาย
อ่าอ่าอ่านั่นแหละโค้ชยารออยู่อเมริกา
มันเกิดลูกเขาเขาจะไปไปซื้อของขวัญ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเชื่อไหมเมื่อกี้เขาตัดชุดไหมบอส หมูก็เลยสั่งเขาชุดหนึ่งบอกตัดคนอ้วนให้ผอมได้นะก็ได้ เห็นไหมเนี่ยเขาขึ้นตำแหน่ง ง่ายๆอ่ะดูต่อ เนี่ยมีหลายๆคนนี่ยูริ นี่ลงทุนอาหารเสริม หมดไปเป็นล้าน ของกองเต็มบ้าน บอกพอมาเจอที่นี่ เขาเลยชวนคนที่ลงทุนแบบเขาอะมาที่นี่ บอกที่นี่ลงทุนครั้งเดียวหมื่นบาทจิ๊บจิ๊บ เห็นไหม นี่อันนี้ประหลัดไม่รู้อะไรเลยขึ้นตำแหน่งแบบงงๆชวนคนอย่างเดียวมานั่งเธอนั่งอ่าหมวดอ่าหมวดประจวบคุย เนี่ยเนี่ยหมวดประจวบอันนี้ครูโจ้เออครูโจ้เป็นคนเนี่ยแนะนำสองคนนี้ อันนี้นี่ อ่า หมวดประจวบอันนี้ก็เนี่ยที่หมูเอ่ยเนี่ยคือใต้องค์กรหมูทั้งนั้นเลยแล้วเรามาดูต่อคนที่แนะนำกลุ่มนี้ก็จะเป็นดรประสิทธิ์บัวทอง นี่ดรประสิทธิ์บัวทอง สุดรักอักษรทอง เสียชีวิตไปแล้ว ลูกมารับมรดก ทุกเดือนเงินมันเข้าทุกวัน เขามารับ ในชื่อพ่อ ว้าวไหม ตายไปแล้วอ่ะ ลูกจะปิดใจอ่ะ เออตั้งแต่พ่อทำเครือข่ายมาเนาะพ่อมาทำตัวนี้สุดยอดอ่ะพ่อตายไปแล้วยังทิ้งมรดกให้ผมอ่ะ เห็นไหมฮะ อ่ามาดูต่อ นี่ นี่โค้ชสุเจน นะวรุณ วรุณวรรณา เอาวิรุณวรรณา นะเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนแล้ว วิรุณวรรณา นางฟ้าออนไลน์ เขาบอกถ้าพี่หมูหุ่นไม่ดีเขาไม่พาเข้ากลุ่มนางฟ้าออนไลน์ <laughs> จะต้องรีบยุบพุง นี่นี่ก็หมู นะ เนี่ยนั้นวันนี้ให้พี่ดูงี้อ่ะเดี๋ยวหมูเข้ารหัสให้ดู ให้ดูรายได้เนาะกระเป๋าเดียวนะ จะดูทุกกระเป๋าก็ได้อ่ารายได้ให้ดูรายได้กระเป๋าหนึ่งลงทุนพันบาทเนี่ยพี่ดูเนาะหนึ่งเจ็ดศูนย์แปดสองเก้าสามสี่ ถ้าพี่ฟังแผนแล้วเดี๋ยวพี่จะดูนะอันนี้ อันนี้คือเงินงอกแบบเนี้ย ผมไม่เคยแนะนำใครแล้วเนาะ อ่าพี่ดูนะเราก็แตะสามขีด พี่ดูนะ ในงาน แต่คำว่าโบนัส วันที่เจ็ด พี่ดูนะแต่แสดงประวัติ ถ้ามันเต็มอย่างเงี้ยดีไหม สี่พันบาท เข้าแบบเนี้ยอ่ะดูก่อนหน้านี้ ลบไปวัน วันที่เจ็ดอ่าวันที่หก อันนี้เป็นรายวันนะจ่ายทุกวัน นี่ วันที่หกวันที่เจ็ดสองวัน อ่ะก็กดปุ๊บ ถ้ามันล้นแบบนี้ทุกวันดีไหม กระเป๋าเดียวนะ แต่พี่ดูหมูแนะนำใครไหม ฮัลโหล เนี่ยก็คือหมูแจ้งเขาไปแล้วยอดรอเขาโอนตังมาเขาครับแต่ว่าเดี๋ยวนะหมูดูก่อนปุ๊บเดี๋ยวสิให้เขาโอนตังมาก่อนให้เขาโอนตังมาก่อนไม่เป็นไรก็คือเราทำเสร็จเมื่อไหร่ก็ค่อยไปติดตั้งให้เขาเดี๋ยวนะหมูดูแป๊บหนึ่งว่ายอดมันขึ้นมาก็คือเขาอ่ะจะโอนมัดจำก็คือแปดสองเครื่องหมูเอาเอาเครื่องที่เขาดาวเก้าพันเก้าพันอ่าอ่าแล้วก็อีกเครื่องหนึ่งที่ว่าสองพันสองเดี๋ยวเราไปคุยส่วนตัวกับเขาเขาจะได้เข้า